จ้าเอ๋ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับไบรท์ตกใจไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องไบรท์นี่เรามาทำอะไรเอ่ยถือให้ก็ได้เป็น FC
แหมวันนี้ชวนพี่แจ็คกะลีนมาดูมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่3
มาเขาถือให้ก็ได้จะได้เอามืออ่ะถือนี้ละกัน
ครับผม
ไบรท์ถือไบรท์
<laughs> ใบถือใบ
คือไม่เจอไบรท์นานมาก
ใช่
นานมากไปเป้า
นานมากฮะ
ตั้งแต่นู้นนะโบลิ่งอ่ะจำได้ปะ
ไม่ใช่ตั้งแต่นี่ดิไอทำไอ DIY อ่ะ
อ๋อ DIY ใช่
ฮะ
นานมากค่ะ เป็นไงบ้างคะบวกเอาพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนเป็นคะวันนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่3
ครับ ก็ดีใจมากครับผมที่ครั้งที่3ก็ยังมีแบบแฟนคลับตอบรับดีมากๆครับผมก็ยังมาพากันมาดูคอนเสิร์ตพากันชวนครอบครัวมาดูอะไรอย่างนี้
แม้จะคลอด AF10 แล้วเนาะ
ใช่ <laughs> ดีใจมากดีใจมากครับผม
ครั้งที่3แล้วมันความแตกต่างอะมันต้องเนาะ
ก็แต่ละครั้งมันก็แตกต่างกันหมดนะฮะ
อืม
เหมือนครั้งแรกอย่างเงี้ยก็จะแบบไปวาไรตี้หน่อย
อ่า
ก็จะแบบรวมๆแบบออกมาเปิดตัวใหม่ๆอะไรอย่างงี้โชว์ความสามารถทุกอย่างไม่ว่าจะเต้นไม่ว่าจะร้องหรืออะไรอย่างงี้
อ่า อ่า ค่ะ
พอครั้งที่สองก็มาในธีมร็อก
อ่า
ก็แบบ
จำได้เขียนตาดำอ่ะเออ
ใบชอบอยู่ด้วยไงธีมนี้ก็เลยแบบคนก็ชอบกันอะไรอย่างงี้ตอนแรกหวั่นมากครั้งที่สองว่า
ค่ะ รอดไหม
คือแฟนๆจะแบบจะอินไปกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ก็โอเค
ค่ะ เออ
พอครั้งนี้ก็
มาวาไรตี้เห็นซ้อม
มัน อาจจะวาไรตี้นิดหน่อยแต่ว่ามันจะเน้นไปทางเพลงเก่าเยอะ
อ๋อเอาใจรุ่นใหญ่นิดนึง
รุ่นใหญ่ <laughs> เอาใจแม่ๆครับ
ค่ะ เป็นไงบ้าง1 ขวบปีเราแบบพัฒนาการร้องเพลงการโชว์ไงบ้างคะแป๊บเดียวเนาะ
ก็ ใช่แป๊บเดียวมากเร็วมากจริงทำงานแล้วมันรู้สึกว่า
แป๊บ
แป๊บๆมันเหมือนเร็วกว่าเรียนด้วยซ้ำมาโอ้โห
ค่ะ
คือก็
ได้พัฒนามากขึ้นไหม
ส่วนตัวไบร์ทคิดว่าไปพัฒนานะเหมือนด้านการร้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
อยู่ในบ้านก็ร้องวันนี้ก็เอาเพลงในบ้านมาร้อง
อ่า
ก็รู้สึกว่าตัวเองร้องได้ง่ายขึ้นเหมือนเสียงจะสูงขึ้น
อ่าอ่า
ใช่แบบพอออกอีเวนต์พอมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตบ่อยๆมันได้ฝึกตัวเองด้วย
อ่าค่ะ
ใช่ครับก็รู้สึกว่าตัวเองก็เหมือนจะโตขึ้นในวงการนี้ฮะ
พี่ฟังเองก็โอเคนะเออเพราะกว่าเดิม
ใช่ไหมพอกว่าเดิมใช่ไหม
แต่เราว่ากว่าเดิม
โอ้โห
แล้ววันนี้ทำไมต้องเอียงผมเนี่ยคะทรงผมเหรอหรือว่าไง
เอาศูนย์มันหนักเลย
ถามไม่เจอนานถามถึงละครบ่วงมารไหมคะวันนั้นบวงไปแล้วถ่ายไปบ้างยัง
บวกไปแล้วถ่ายไปวันหนึ่งแล้วครับ ถ่ายไปตั้งวันหนึ่ง
เป็นไงบ้างกอง
ก็
วันแรก
วันแรกตื่นเต้น ท่องบทไปอย่างดี <laughs> พี่เขาบอกไม่ต้องท่องก็ได้
เออ
มา
ทำความเข้าใจ
ทำความเข้าใจพออะไรอย่างนี้เราก็แบบตื่นเต้นไงเด็กใหม่อะไรอย่างนี้
อ่ะ
แต่ก็พอเข้ากองก็รู้สึกว่าก็ดีใจครับพี่ๆในกองถ่ายพี่เต๋าพี่ปิ่น
ค่ะ
ก็แบบ
โดยการ
friendly อะไรอย่างนี้ครับผมก็ช่วยเหลือไบร์ทช่วย
อ่า
ตอนถ่ายด้วยกันก็ให้คำแนะนำอะไรอย่างนี้ครับก็โหรู้สึกเลยว่าพี่เขาแบบโปรมากจริง
เออ อ๋อ
อยากเป็นอย่างนั้นสักครั้ง
แหมเดี๋ยวเราก็พัฒนาได้
ใช่ครับมันต้องเรื่อยๆฮะ
อ่ะ น้องพี่รอดไหมคะแข่งไหม
โอ้ยรอดอยู่รอดอยู่
อ่ะมันจบ
แข็งเหรอ
เล่นแข็ง
ไม่เท่าไหร่หรอกฮะ
อ๋อเหรอ
มันก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆแล้วคำแนะนำมาเรื่อยๆนะตอนนี้ก็เริ่มอ่อนแล้ว
เริ่มพลิ้วได้เจอเนสบ้างไหมคะเรื่องเดียวกันนะ
เนส
เออ
ยังไม่ได้เข้าฉากด้วยกันฮะ
เออ
แต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับไม่
ค่ะ
น่าจะสัปดาห์หน้าครับ
อืมค่ะก็คงได้เจอกันเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วงานคู่ล่ะคะบ้าน BN เนี่ยจะมีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างไหมเอ่ย
ก็ ที่แน่ๆก็มีทริปปลูกป่าตอนนี้ก็จองกันไปเยอะแล้วละ
อ่า เอาเหรอคะ
ใกล้ละใกล้ละ
จะไปขุดก้อนหินแห่งหัวใจอีกเหรอ จำได้อยู่นะ
<laughs> ไปช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้อะไรอย่างนี้ใช่ครับผมป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ วันไหนไงคะ จำได้ไหมเอ่ย
ก็27 28ประมาณนี้ฮะ
อืม
แล้วก็ ถ้างานคู่นะครับก็จะมี22 ธันวา
อ่า
ปลายปีนี้ครับจะมีคอนเสิร์ตไบเนสอีกครั้งหนึ่งละ
อ่า ครั้งหนึ่งกลับมาจำได้คราวนั้นเนาะ
นี่คือโอ้โหครั้งที่แล้วนี่ไปเลยแบบ
เยอะมาก
โอ้ชื่นใจมาก
ค่ะ
ครั้งนี้ก็อยากจะให้มากันอีกเพราะว่า นานๆทีเหมือนจะมีครั้งหนึ่งแบบ
มาเช็คเรตติ้งไม่อะไรหรอกว่ายังอยู่กันหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่ ก็แบบอยากให้มากันเยอะๆตั้งใจมากตั้งใจมากตั้งใจทุกๆคอนเสิร์ตแต่ว่าไบเนสก็อยากให้มากันเยอะๆใช่แล้วก็ปลายปีของทีวีพูด้วย
ค่ะ ใช่ก็ไปเขาน์ดาวน์กันพี่ก็ไป
ไอ้เขาดาวนะฮะ The Bloom ใช่ไหม
แล้วตัวเองผ่อนไง
มา
เขาดาวน์ดาวแล้ว
อ๋อเขาดาว
ตัวเองผ่อน
ผ่อนโอเค
แหมหมกไม่รอดอย่างนี้มันมี F10 เขาคลอดออกมาแล้วแล้วเสร็จนี้ก็มีแบบประเด็นว่าตองเนเน่แบบเขาเหมือนจิ้นตามไบเนสเรารู้สึกไงบ้างคะ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็ไม่ต้องไม่ได้เรียกว่าตามหรอกฮะ
ค่ะ
ก็เขาสนิทกันอะไรอย่างนี้แต่เราก็ยินดีด้วยครับถ้าแบบเขามีแฟนคลับคอยสนับสนุนเหมือนเราเราก็เข้าใจว่า
อ่าอืม ค่ะ อ่า
มีแฟนคลับเยอะมันก็แบบมันก็ดีกับตัวศิลปินเองด้วยครับ
ค่ะแต่ว่า F10 มันจะมีหลายคู่มากอันนี้
หลายคู่หลายคู่ฮะแต่ก็ แล้วแต่ว่าแบบ
ธรรมดาเนาะ
คนแฟนคลับเขาจะดูแล้วเขาอาจจะเกิดชอบ
ค่ะ
ก็เลยทำให้แบบมีหลายคู่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะแต่เราก็ไม่ได้หมายว่าจะจิ้นตามเรา
ไม่มายครับไม่มาย
ค่ะเพราะเราก็จิ้นไปเบา
<laughs> ไปจีนก็สนิทกันอย่างนี้
ๆเพื่อนกันไปค่ะถามถึง
ครับ
วันนั้นไปเตะบอลกับพี่ตั้มนิดนึงเพื่อนเป็นไงคะเมามอย
ครับ ก็เป็นคนชวนตั้มมาเองแหละก็คือรู้จักกัน
เออ
To Be Number One ฮะเขาก็รุ่นสองไปก็รุ่นหนึ่ง
อ่า
ก็พอเขาไปได้เดอะสตาร์ก็เราก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเขาจะว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคนเราก็ขาดพอดีตอนนั้น ลองไลน์ไปดูดีไหมลองดูตั้มว่างหรือเปล่า
โอ้
เตะบอลไหมเขาเตะเว้ย
เออพาอ้นมาด้วย
ก็บอกตั้มไง มีเพื่อนหรือเปล่าชวนมาหน่อยอะไรอย่างนี้
อืมมี
ก็บอกพามาเลยสามคนมีตอนนั้นเนี่ยนะมีตั้มมีพี่อ้นมีพี่ดิว
ตั้ม เออ
สามคน
ค่ะแล้วก็มีโซ่
ใจก็มาได้
ทีมอะไรอะ
<laughs> ไม่รู้ทีมอะไร
ท้ายที่สุดฝากถึงแฟนคลับไบร์ทหน่อยค่ะแบบขอบคุณเนาะเขายังรักกันอยู่
ใช่ครับก็
จะปีหนึ่งละจะวันเกิดแล้วเปล่าให้วันเกิดเนสก่อน
วันเกิด เนสก่อน
อ่ะ
ก็ขอบคุณนะครับผมแฟนคลับทุกคนนะ ก็ที่คอยติดตามไบร์ทนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไบร์ทมาโดยตลอดนะฮะ ก็รับรู้ได้เสมอครับว่าความรักของทุกคนยังอยู่นะ ยังส่งผ่านทางหน้าจอนี้ไบร์ทสามารถส่งไปให้ทุกคนไง
ใช่เออ
<laughs> ก็อย่าลืมกันนะครับผมก็มีผลงานอะไรก็อยากจะให้มาอุดหนุนมาติดตามก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ
ค่ะ อืม
ผลงานต่างๆที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะที่สำคัญวันนี้จะได้เห็นพี่บิ๊กร้องเพลงด้วยพี่ชายหล่อเนาะ
วันนี้มีเกสพิเศษพี่ชายไบร์ทเองพี่บิ๊ก
เออ เออ
สาวกรี๊ดเยอะกว่าไบร์ทอีก
เดี๋ยวจะลองดูนะ
นี่ไบร์ทแบบไม่ยอมแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหรับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แฟนคลับไบร์ททำไมต้องไปกรี๊ดกับบิ๊กเยอะ
แต่ช่วยกัน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
บิ๊กไบค์
จ้าบิ๊กไบร์ทครั้งที่แล้วบุ๊กไบร์ท
ค่ะ เดี๋ยวจะรอเชียร์นะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊คขอบคุณครับ
ค่ะ